นิสัยของคนเกิดวันที่ แปด คนเกิดวันที่ แปด ทุกอย่างต้องเพียบพร้อม ลักษณะเด่นของคนเกิดวันที่ แปด คือ ทุกอย่างต้องมีความเพียบพร้อม หรือที่ฝรั่งเขาเรียกว่า perfectionist ซึ่งถ้าในชีวิตของคนเรานั้นประกอบไปด้วยความสุภาพ ความมั่นคง และมีการศึกษาที่ดีแล้ว คนเกิดวันที่ แปด ก็คือคนที่ขวนขวายหาสิ่งเหล่านี้มา เพื่อให้ชีวิตของเขาเองสมบูรณ์แบบ แต่ในการแสวงหาความสมบูรณ์แบบของเขา อาจทำให้เพื่อนฝูงหรือคนรักของเขาต้องเหน็ดเหนื่อยตามไปด้วย คนเกิดวันที่ แปด ทุกอย่างต้องเพียบพร้อม คำว่าทุกอย่างต้องเพียบพร้อม ของคนเกิดวันนี้ในอีกแง่หนึ่งคือ ตัวเขาจะปรากฏตัวในที่สาธารณะก็ต่อเมื่อ มั่นใจแล้วว่าตัวเองมีความพร้อมแล้วเท่านั้น คนเกิดวันนี้โดยปกติส่วนใหญ่จะไม่รับแขก โดยแต่งชุดตามสบาย ถ้าคุณมีเจ้านายเกิดในวันนี้ และจะเชิญเขาไปเปิดงาน หรือตรวจงานแล้วล่ะก็ คุณต้องเตรียมให้พร้อมทุกสิ่ง ไม่เช่นนั้นแล้ว คุณอาจจะถูกตัดเงินเดือนเป็นเสียเปล่าๆ คนเกิดวันที่ แปด มักจะมีมันสมองเป็นเลิศ ฉลาดหลักแหลม จนดูเหมือนเป็นคนมีเล่ห์เหลี่ยม แต่ทั้งที่จริง เขาเป็นเพียงคนที่ตรงต่อกฎเกณฑ์เท่านั้น ในความหลักแหลมของเขา ทำให้มีความสามารถในหลายๆด้าน เช่น เป็นคนเรียนหนังสือเก่ง ทำงานได้เก่ง ปรับตัวให้เข้ากับวิทยาการแบบสมัยใหม่ได้ดี และถึงแม้ว่าเขาเกิดคิดอยากจะเป็นนักโหราศาสตร์แล้ว เขาคนนี้ก็จะเป็นนักพยากรณ์ชั้นเยี่ยมเลยทีเดียว แต่ในอีกด้านหนึ่งของคนเกิดวันนี้ เขามีจิตใจที่อ่อนไหว สามารถรับรู้ความปรารถนาดีจากคนข้างเคียงได้ง่าย แต่จะชอบเก็บความรู้สึกนี้ไว้ โดยใช้ความเข้มแข็งพรางตาคนอื่นๆ ตัวเขาจะรับรู้ได้เองว่า คุณรักใคร่ผูกพันในตัวเขาอยู่ โดยไม่ต้องบอกรัก และในคืนวันวิวาห์หรือเวลาอันเป็นส่วนตัว คุณช่วยจัดบรรยากาศให้ดีๆ ห้องสะอาดๆ เตียงเรียบๆ ข้าวของให้เป็นระเบียบแล้ว คุณก็จะรู้ลีลาของคนเกิดวันที่ แปด ที่มีอยู่ได้ ส่วนในเรื่องที่ควรปรับปรุงของคนเกิดวันที่ แปด ก็คือ การรับและการให้ เพราะคนที่เกิดวันนี้ในบางครั้งจะมีความมุ่งมั่นในเรื่องของความสมบูรณ์เพียบพร้อมมากจนเกินไป ควรรู้จักที่จะลดความทะเยอทะยานลงไปบ้าง